ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดแสมสารสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ เดี๋ยวมาชิมหอยนางรมยักษ์นะครับอืม
มาก
โอ้
อืมซีฟู้ดราดเข้าไป
เออโอ้ค่อยๆไหลเข้าไปครับ
รอได้ครับ
เอาม้วนม้วนม้วนไปไงฉับ
ต่อใกล้พี่แล้วก็เขี่ยเข้าอย่าตักนะครับ
หืมร้านเจ๊ชลหอยใหญ่แสมสารสัตหีบนะครับ จังหวัดชลบุรีเป็นไง โห แต่คนเยอะมากนะวันนี้ กุ้งขาว โลละสองร้อยแปดสิบปูดำหกร้อยห้าสิบอันนี้หมึกเป็นเป็นหมึกซาชิมิ
นี่ก็เป็นๆเลย
กุ้งมังกรเจ็ดสีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ไซส์สวยค่ะ
ไหนครับ
โอ
โอ้
้
ปูดำ
ปูเนื้อ
ไซส์ใหญ่เลยปูหนักมากหมึกซอก แต่ว่าเป็นหมึกที่เขาตกมาครับนี่ครับยำไข่แมงดา สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดแสมสารสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับพาไปเดินเที่ยวอ่าตลาดแสมสารนะครับ แล้วก็หาอาหารหาซื้ออาหารทะเลสดๆไปชิมกันครับ อันดับแรกเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวจะพาไปที่ร้านเจ๊ชลหอยใหญ่ก่อน แล้วก็ไปเดินเที่ยวตลาดนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปที่ร้านเจ๊ชลกันก่อน เดี๋ยววันนี้เรามาที่ร้านเจ๊ชลนะครับแสมสารสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ เดี๋ยวมาชิมหอยนางรมยักษ์นะครับอืม
ใหญ่มาก
โอ้
อันเนี้ยผมจะให้พี่สังเกตดูตรงนี้นะครับ เวลาที่หอยมันเป็นหอยเป็นนะครับ เวลาที่โดนน้ำหรือว่าเราล้างน้ำแล้วครับ มันจะเกิดการหดตัวหรือหยิกตัว
ครับ
ให้พี่สังเกตเดี๋ยวรูปลักษณ์เขาจะเปลี่ยน
อ๋อ ครับ โอเคครับ นี่ครับโห น่ากินมาก ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ น้ำจิ้มใช่ไหม
ครับผมราดตามชอบเลยช้อนอยู่ด้านข้างครับ
อืมขอขอช้อน ขอช้อน แล้วก็ไหลเข้าปากเลยใช่ไหม
ต่อใกล้พี่แล้วก็เขี่ยเข้าอย่าตักนะครับ
หืม
อยากได้แบบไหนอ่ะหรืออยากได้หอยหอยเซ็ตถ้าหลายถ้าหลายคนเราหอยเซ็ตจะคุ้มกว่านะ
เต็ม หืม
หอยเซ็ตกับเป็นชุดๆอย่างเงี้ย
เอาลองลอง อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บ
เป็นไง ตัวใหญ่มากทุกคน
อืม เข้าไปใกล้
อืมซีฟู้ดราดเข้าไป
น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม แล้วก็เอาแบบพี่เขาเลยนะ ไหล
มันจะเต็มไหม
ต้องรอครับ
อะไรนะ
เอา
ยกซุปต้องรอ ขอสักสิบนาที
ไหลครับไหลไหลไหล
ได้ที่ไหนครับ
เออ
แดง
โอ้ค่อยๆไหลเข้าไปครับ
รอได้ครับ
เอาม้วนม้วนม้วนไปไงฉ่ำ
ได้ครับได้ครับ
เด็ดไหม
ไปเซ็ตกล่อง
โอเคแจ๋วแจ๋วโอ้โห คนเต็มร้านแล้วครับตอนนี้
เซ็ตอะ
เยอะมากใช่คนนี้เลยงานการงานสร้างกับความใหญ่ครับ เอาลูดลูด
เดินหลบก่อน
อ่าเอาไปเลย โอ้ย ผมรักครับนี่ครับ ร้านเจ๊ชลหอยใหญ่ แสมสารสัตหีบนะครับ จังหวัดชลบุรีเป็นไง โห แต่คนเยอะมากนะวันนี้ โอ้โห เต็มปากเต็มคำครับจัดเข้าไป เป็นไง โอ้เด็ดเด็ดเด็ด
เอาแล้ว
เออ นี่ครับ โอเค
เดี๋ยวกินสดๆที่ร้านเลยนะทุกคนใครผ่านไปผ่านมาก็
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเรา พี่ครับผมเอา เอานี้ชุดนึงอีกชุดนึง
ได้ครับผม
ครับผม เดี๋ยวเราจะ อ่า หลังจากชิมหอยสดนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ตลาดแสมสารที่อยู่ด้านหน้าประมาณร้อยเมตรไปเดี๋ยวเราเข้ามาที่ตลาดนะครับโอ้นี้ นี่กุ้งกุ้งขาวกุ้งแชบ๊วย
กุ้งขาวค่ะ
อันนี้เป็นกุ้งอะไรนะครับ
กุ้งขาวสองน้ำค่ะ
อ๋อ กุ้งขาว โลละสองร้อยแปดสิบ
ใช่ค่ะ ใหญ่ๆเลยพี่
โอ้
จ้า
อันนี้สดๆ ใหม่ ๆ เลย เอานี่สักโลก่อนเดี๋ยวไม่ได้สองแปดสองแปด เจ๊ให้ผมสักโลได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอ้ยดูกุ้งสดมากตัวใหญ่มากทุกคน
เออ
หมูใหญ่นะ
อันนี้หมึกหมึกหมึกกระดอง
กระดองไหม
มันเกินอยู่แล้วล่ะพี่ เลือกไปเลยเขาจะหยิบออกให้
อ๋อ
เอาความที่คุณสบายใจอ่ะ
โลกิโลร้อยแปดสิบนะทุกคน
สองร้อยแปดสิบ
พี่เอาไปสามร้อยไหม เอาไปสามร้อยอีกยี่สิบบาท
เอาเลยครับ อ่าสามร้อยสามร้อยครับผม มันกุ้งใหม่ๆเลยนะเจ๊เจ๊เพิ่งขึ้นใช่ไหม
เพิ่งมาค่ะ ของเพิ่งมาของพื้นบ้านค่ะ
อ๋อ จากประมงเล็กเลยใช่ไหมเรือเล็กเลยใช่ไหมอ๋อนี่ ถือว่าถ้าเป็นกุ้งไซส์นี้นะครับ ไซส์ใหญ่อยู่นะ
ถือว่าใหญ่เลยนะเนี่ย
อ่า ด้วยด้วยราคาก็สองร้อยแปดสิบก็โอเคอยู่ อันนี้อะไร แมงกะพรุน อ๋อ โลละสองร้อยครับผม เดี๋ยวขอขอเดินดูหน่อยหน่อยนะครับ เดี๋ยวมา
กุ้งไหมครับ
ครับ อันนี้เลย
ปลากระเบนจ้ะ
โอ้กระเบน
ปลากระเบน
ปลากระเบนจะเอ็นหอยจอบมันอะเอ็นหอยจอบอร่อย
อ๋อ กระเบนโลละร้อยแปดสิบ
ใช่ค่ะ
อันอันนี้อะหอยจงโดง
จ้ะต้มแล้วถุงละร้อยเดียว
อ๋อ ต้มแล้ว
อันนี้คือแกะแกะให้แล้วใช่ไหม
อันนี้เอ็นหอยจอบ อันนี้แกะแล้ว อันนี้เอ็นหอยจอบ
อ๋อ ครับ อันนี้ปลาอะไร
ไอ้นี่เขาเรียกปลาสลัด
อ๋อ
สลาม
โลอะไรครับ
สลัดโลร้อยสามสิบบาท
อ๋อ ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเดินดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแวะมาครับผม อันนี้ปลาปลากระพงอ๋อมีบริการทอดด้วยนะเนี่ย
มันยังไงอ่ะ
นี่
หมึกหอม
นี่อันนี้ปูม้าครับ
โลสามร้อยแปดสิบเลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอเคอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเดินดูก่อน เดี๋ยวเราเดี๋ยวไหนถูกใจเราค่อยกลับมาซื้อ โอ้นี่ปูไข่ โลละสองร้อยห้าสิบ
อุ้ยมีอันนี้ด้วย
อืมถ้าปูไข่ ไปโอ้วันนี้วันอาทิตย์ด้วยคนเยอะมาก นี่ปูห้าร้อยแปดสิบสี่ร้อยอ๋อนี่แบบมีนึ่งนะ
โอ้ยมี มีแบบนึ่งก็ด้วย
เออนึ่งสามร้อยเออโอ้มาวันนี้คนค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ โอ้ปูดำนี่ปูดำหกร้อยห้าสิบ
โอ้ยนี่ก็เป็นๆเลย
อันนี้หมึกเป็นเป็นหมึกซาชิมิ แต่ว่าถ้าเราจะเอากลับบ้านนี่มันไม่ได้แล้วเราต้องเอาที่ออกซิเจนมาเองนะ
นู่นนู่นใหญ่นู่นใหญ่
กุ้งขาว
ตัวนู้นตัวใหญ่โอ้ยใหญ่จริง
ปูดำไปเดี๋ยวเราเดินดูก่อนเผื่อไปเจอแบบปลาสดๆอะไรพวกเนี้ยวันนี้เป็นสละลอยแก้ว สละสุมาลีแปดสิบบาทนะครับ
อืมคนเยอะมาก
นู่นเราต้องไปดูอีกฝั่งโซนนู้น มันจะมีแบบไซส์ยักษ์ๆอยู่
โอ้
หอยแครงหอยแครงใหญ่ นี่เป็นหอยแครงใหญ่
มีหอยเล็ก
เหมือนกันนะอ่าอันนี้ต้องเป็นหืมหอยธรรมชาติ อ๋อ หอยแครงใหญ่ มันเลือกลูกใหญ่แน่เนี่ย
โคตรใหญ่เลย
อืม
ดู
สองร้อยยี่สิบ
เออ หอยนางรมเยอะมากเลย
เออ นี่โซนหอยนางรมทรงเครื่อง ต้องลองแล้วมั้งหนึ่งร้อยบาท นี่ครับยำไข่แมงดา อันนี้สำเร็จแล้วใช่ไหมแค่ปรุง เอามาปรุงรสอย่างเดียว อ๋อ เดี๋ยวเอาหนึ่งกล่องแล้วกันครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเอาหนึ่งกล่อง แต่จริงๆแบบว่าอยากใส่แบบเป็นตัวกินนะนะ อ๋อ อันนี้เหรอ อ๋อ ตัว ตัว ตัวนี้ได้ได้นี่กี่กล่องเนี่ยสี่กล่อง อ๋อ ตัวเดียวเนี่ยนะ อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวเอากล่องนะ
อันนี้อันนี้อันนี้ร้อยหนึ่งใช่ไหมครับ
อะ ครับไป
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ โอ้นี่
นี่อะไรหางกระเบนนะ
โอ้นี่เป็นฉลาม
ฉลามเลย
ฉลามทำเสร็จแล้วเนี่ย นี่ปลากระเบน เนี่ยมาดูฝั่งนี้ดีกว่าไปดูโซนนู้น
ฝั่งนู้นนี่นะ
อ่า เมื่อกี้หอยน่าสนใจนะเมื่อกี้ นี่เป็นกุ้งหมึกเหมือนกัน หมึก มีที่บ้านมีกินแล้ว เดี๋ยวเอาเอาแปลกๆไปดีกว่า อืมโอ้นี่กุ้ง ไซส์สามร้อยเฮ้ยอันนี้ตัวใหญ่กว่า สามร้อย
ใหญ่กว่าเมื่อกี้
เออ โซนของแห้งนะครับ
ก็นานลูกโบส
อืม อันนี้หมึก โอ้เจอไฟแวบซะละ
ย่างอะไร
โอ้ อันนี้กุ้งกรถูกมาก อ๋อไม่ใช่
องค์กรเหรอ
เห็นร้อยแปดสิบอ๋อ มันขายเป็นขีดขีดเคเป็น
ขีดค่ะ
อีกแล้ว
ขีด
กิโลหนึ่งพันแปดพี่ถ้าปกติขายสามพันห้าค่ะวันนี้ขายราคาส่งเลย
โอ้ ครับ กุ้งมังกรเจ็ดสีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ไซส์สวยค่ะพี่
ไหนครับ
โอ
โอ้
้
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
นี่ใหญ่
ใช่ค่ะ
สดสดนะครับ
ตัวนี้ถึงโลไหมครับพี่
ไม่ถึงค่ะ
โอ้ย
ไม่ถึง ตอนนี้จะอยู่ประมาณครึ่งโล
มัน ส่วนใหญ่เขาไปทำอะไรชาชิมิหรือว่าไป
ซาซิมิค่ะ
อบ
แล้วก็อบเนยค่ะ
อืมโหใหญ่ใหญ่ใหญ่
วันนี้คือเราคืนกำไรให้ลูกค้าเลยค่ะ จะขายราคาส่งหมดเลยวันนี้
ครับ โอ้ใหญ่มาก นี่ครับ
ถ้าเปลี่ยนกระบะค้าหรอต้องล้างลูก
หอยหวาน
ค่ะหวานแท้พี่รับประกันจากไข่หมึกหมึกแท้ค่ะ
อืม
ไม่ใช้แป้งค่ะ
ครับ
นี่อะไรหมึกโอ้ตัวยาว
หมึกศอก
ไม่หมึกกรอบ
หมึกศอก แต่ว่าเป็นหมึกที่เขาตกมาเนี่ยเขาเขาบอกไว้ไว้ไว้อยู่ อืม
อันนั้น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 อะไรแมงดาใช่ไหม
แมงดาทะเล
เอาไหมลองไหม
ทำไม่เป็นนะเมาเขานะ โอ้คนค่อนข้างแออัดครับวันนี้ แน่นแน่นอันเนี้ยปูม้า อืม ตอนนี้เหมือนยังไม่เห็นปลาโอปลาซาชิมิเราเลยเนี่ย ถ้างั้นก็น่าจะซื้อหอยแครงไปให้เขาชิมสักโลนะมั้งเนี่ย
โอ้นี่ตัวใหญ่
นี่กุ้ง
จัมโบ้เลยอะ
นี่ ปูดำ
ปูเนื้อ
ไซส์ใหญ่เลยปูหนักมาก หมดแล้ว อันนั้นจะเป็นปลาฉลาม นี่
โดดลงไปจับในทะเล
อันนี้เป็นหอยเนี่ย หอยจงโดง หอยจงโดงสดๆนั่นหอยตลับมั้งเนี่ยโอ้ ไปเดี๋ยวเรากลับไปซื้อหอยแครงดีกว่า คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ติดตามรับชมนะครับผม อ่า วันนี้ก็บรรยากาศคนแน่นมาก ก็วันนี้วันอาทิตย์ก็คนเยอะมาก ถ้าวันธรรมดาก็เบากว่านี้ ก็วันนี้ก็ไปชิมหอยนางรมยักษ์แล้วก็ไปซื้อของทะเลสดๆนะครับผม เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ